เนี่ยพอเราได้ออกมาเจอธรรมชาติ มาเจอป่ามาเจอทะเลเนี่ย มันก็ทำให้เราได้ทบทวนตัวเองนะ เพื่อนๆลองคิดดูดิ จากโรงเรียนการทำอาหารที่ดีที่สุดในโลกเลยนะ จากโรงแรมห้าดาว เปลี่ยนตัวเองมาค้นหาวัตถุดิบที่มันมีคุณค่าของบ้านเรา จากเมื่อก่อนเนี่ยใช้วัตถุดิบที่นำเข้า รู้สึกว่ามีความภูมิใจที่ได้โชว์เพื่อนว่า เราได้ทำกุ้งตัวละ หกพัน ได้ทำปลาตัว สามหมื่น ได้ทำไก่ตัวสี่ห้าพัน ทุกวันนี้นี่คือหยิบใบไม้อะไรสักอย่างหนึ่งก็มาทำกับข้าวได้ หยิบอะไรออกมาจากเขาสักอย่างก็เป็นกับข้าวได้ มันเป็นฟีลที่อธิบายไม่ถูกอะ และที่สำคัญคือมันเป็นของของบ้านเราเอง ตอนแรกๆเราก็จะมีความสับสน เพราะว่าใจเรามันหมุนไปตามสังคมนะ เราก็จะมีความสับสนว่าเฮ้ยที่เราทำอยู่เนี่ยมันถูกต้องมั้ยวะ เรามีความอายนิดๆที่เพื่อนเราไปได้ไกลกว่านั้น แต่ทุกวันนี้รู้สึกว่า มันโคตรเจ๋งเลย อ่าทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนบ้านแหลมนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช ปกติแล้วที่นี่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมออกมาปลูกป่าชายเลนนะครับ แล้วก็มาอาบโคลนเล่นโคลนนะครับ แต่วันนี้เราออกมาตอนเช้าเนี่ยเรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ แล้วก็เราจะมาดื่มกาแฟกลางทะเล ปกติเราออกเรือไปไกลเนี่ยเราก็ดื่มกาแฟอยู่บนเรือใช่ไหมแต่นี่ดู นี่เขามีโป๊ะสร้างไว้เลยนะ นี่แบบนี้เลย มีเก้าอี้เก้าอี้อย่างดี อ่า เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวเช้ากันที่นี่นะครับ โอ้โห เตรียมกับข้าวมาด้วยนะ ขนกับข้าวมาปิกนิกกันนะครับผม กินกับข้าวกันที่นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปทำอาหารต่อกันที่ฝั่ง งานผมนี่ เราเซฟพลังงานตอนเช้าก่อน ก่อนที่จะกลับไปทำงานพัฒนาชุมชนต่อนะครับ เดี๋ยวดู โอ้โหด้านหลังนี่เป็นเขาอะไรนะครับผม ด้านหลังเนี่ยครับ โอ้โห ด้านหลังนี่มีวิวเขาหลวงด้วยนะ เพิ่งไปเทือกเขาบรรทัดมาก็ว้าวแล้วนะครับ เจอเขาหลวงเข้าไปนี่ ยิ่งใหญ่เหลือเกิน นี่อาบโคลนสนุกกันใหญ่เลย Stop record.
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชุมชนบ้านตะโหมดนะครับผมนี่เป็นชุมชนที่มีอาหารเพื่อสุขภาพเยอะมากๆเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ามันมีอาหารอะไรบ้างเป็นอาหารใต้แท้ๆเลยนะครับรับรองเลยว่าคุณผู้ชมดูแล้วอิจฉาผมแน่นอนแกงส้มปลาหัวม่วง
หัวโม่ง
หัวโม่งอ่า
ปลา
โม่งแปลว่าใหญ่น้ำพริกเสาวรสนี่ข้าวสังหยดทุกคนไม่ชิมด้วยกันนะฮะอันนี้หน่อไม้สดป่ะครับจริงๆถ้าใช้หน่อไม้สดมันจะหวาน
สไตล์ใครสไตล์มัน
ถ้าถ้าเป็นหน่อไม้สดก็ต้องต้มต้ม
อืม
ไม่
กะทิ
มันไม่รสกาว
อืมอยากจะตักเลยจริงๆ ก็คือแกงใต้เลยครับ
น้ำพริกเขาไม่ใส่น้ำตาลด้วย
ซึ่ง จริงๆแล้วผมกินเผ็ดมากกว่านี้ได้อีกสักสามเท่า
โอ้ยเดี๋ยวเจอ
ผัดเหลียง
เสียงผัดไข่
อันนี้ทีเด็ดเลย
อันนี้อะไรคะ อ่าผัดเผ็ดไก่บ้านค่ะ
นี่แกงไก่ไก่ไก่บ้าน
อืมผัดเผ็ดไก่บ้าง
มาทีละหน่อย
โอ้โห นี่มีน้ำสมุนไพรด้วย ของกินมาที่นี่ไม่ต้องกลัวอดตายครับกับข้าวเยอะไปหมดเลยกลัวอย่างเดียวว่าจะท้องแตกนะครับเต็มไปหมดเลย อืม อ่าให้ดูคร่าวๆก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะไปไล่เรียงเอารูปให้ดูด้วยนะเห็นแล้วต้องน้ำลายไหลน้ำลายไหลอยากกินเอาละทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ที่เขาหัวช้างนะครับเป็นเขื่อนเป็นเขื่อนนะครับเขาหัวช้างนี่เป็นจุดท่องเที่ยวของชุมชนตะโหมดนะครับจังหวัดพัทลุงนี่ให้ดูบรรยากาศ อากาศดีมากเย็นถ้าเกิดว่าเรามาตอนเช้าๆนะครับจะมีหมอกด้วยที่นี่ อิจฉาใช่ไหมล่ะเห็นอยู่ในอิจฉาใช่ไหมถ้าผมกำลังจะเดินตกเขื่อนแล้วบอกผมด้วยนะครับโอ้โห สายตกปลาต้องชอบแน่เลยเขาบอกว่าที่นี่ปลาชะโดตัวใหญ่นะไม่ธรรมดาห้ากิโลขึ้นไปโหดูสิอันนั้นที่เราเห็นอยู่นี่หมอกหรือควันนะครับพี่หมอกนะ และอากาศตอนนี้เย็นมากเห็นอย่างนี้นะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับสามารถที่จะมาตั้งแคมป์ได้คนมาไม่ใช่น้อยๆนะครับเป็นพันฉะนั้นถ้าใครสนใจนี่จะมาตั้งแคมป์จะต้องมาจองที่ไว้ก่อนเลยนะไม่ใช่อยู่ดีๆมาเนี่ยอาจจะไม่มีที่ให้ตั้งแคมป์นะครับอากาศดีมากผมไม่รู้อะไรผมชอบอยู่ใกล้ๆทะเลอยู่ใกล้ๆน้ำไม่รู้เป็นไรโอ้โห ดูข้างหลังนี่ดิเนี่ยสุดยอดป่ะต้องถ่ายเซลฟี่ไปอวดคนที่บ้านแล้วหน่อย มุมไหนดิมุมนี้อืมทุกคนครับว่าตอนนี้ผมมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับของอ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างนะครับแล้วเขาที่เห็นอยู่ฝั่งนู้นนะครับนี่คือเทือกเขาบรรทัดโอ้โหดูสิใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนนี่เป็นเทือกเขาเลยนะครับเทือกเขาก็คือเขาที่มีแนวยาวนะถ้าข้ามเทือกเขาบรรทัดนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจังหวัดพัทลุงนะครับแล้วจุดนี้เป็นจุดชมวิวแล้วก็ยังมีคนเนี่ยที่เขา มาตกปลานะครับเขาก็จะมาตกปลากันที่จุดนี้ สังเกตเมื่อกี้ขับรถผ่านนะครับ เห็นคันเบ็ดเต็มไปหมดเลย มันได้บรรยากาศนะ เออมาตั้งแคมป์ได้ด้วยเฮ้ยดูมีบ้านไม้อยู่ข้างหลัง นี่บ้านไม้อ่ามีบ้านไม้อยู่ข้างหลังด้วย Very good ผู้ชมครับผมยอมรับตรงๆเลยว่าตอนแรกที่เดินทางมาจังหวัดพัทลุงเนี่ยนอกจากอาหารแล้วผมยังนึกไม่ออกว่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ แต่พอผมเดินทางมาถึงที่นี่เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อน พักใจ พักสมอง พักทุกอย่างอ่ะคืออากาศหายใจเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่า เราหายใจได้เต็มปอดอ่ะ เราอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย เราต้องใส่แมสตลอดเวลาใช่ไหมครับ แต่เดินดูดูสิ ไม่มีใครอยู่รอบๆข้างผมนะ อ่าไม่มีใครอยู่รอบๆข้างผม ผมรู้สึกว่าคุ้มมากเลยอะที่มาเนี่ย แล้วผมก็จะกลับไปเล่าให้คนอื่นฟังด้วยว่าที่จังหวัดพัทลุงเนี่ย มีอ่างเก็บน้ำที่สวยงามอย่างนี้นะครับ ที่เรียกว่าอ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างนะครับ แล้วก็มีเทือกเขาบรรทัดที่แบบเป็นวิว background ที่สวยมาก ที่สำคัญตกปลาได้ด้วยนะ เออข้างล่างเขามีกระชังเลี้ยงปลาด้วย สมมุติคนมาตั้งแคมป์นะ แล้วอยากกินพวกปลาเผาอะไรอย่างเงี้ยนะ บอกเขาได้เขามีกระชังเลี้ยงปลาทับทิมปลานิลอะไรอย่างงี้อยู่ข้างล่างนะโอ้ดูข้างล่างนี้สิ มี เรือด้วย โอ้โห มีเรือแคนูให้พายนะ นี่ ดูวิวเป็นไง นี่ และที่สำคัญคืออากาศเริ่มเย็นแล้วเนี่ย ตอนเนี้ยตอนแรกไม่เชื่อนะ เขาบอกว่าตอนคืนจะหนาว คือไม่ต้องเปิดแอร์เลย ตอนแรกไม่เชื่อ เอ๊ะ จะเย็นได้ยังไง พอเข้าประมาณสักห้าโมง โอ้โห อากาศเริ่มเย็น มีหมอกนะ คืนนี้น่าจะเย็นมากกว่านี้อีก นี่ทุกคนผมมีอะไรจะให้ดู เห็นบ้านไม้หลังเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้ไหมครับ นี่ เป็นบ้านที่น่าอิจฉามาก แม้ว่าบ้านจะหลังเล็กนะ แต่วิวที่เห็นอยู่หน้าบ้านเนี่ยเป็นวิวที่ประเมินราคาไม่ได้เลย ถ้าตีเป็นมูลค่าไม่รู้ว่ามันกี่หมื่นล้านกี่ร้อยล้านนะวิวเนี้ยโอ้แล้วเขาได้ตื่นขึ้นมาเห็นวิวนี้ทุกวันน่ะ ลองนึกภาพสิเขามีโต๊ะนั่งกินข้าว อยู่ตรงนี้เนี่ย โอ้ได้กินข้าว แล้วนั่งดูวิวหมื่นล้านทุกวันน่าอิจฉาปะ